รายการ Energy Time เรื่องพลังงานต้องรู้ สนับสนุนโดย บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน บริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชน มั่นคงด้วยคนที่มุ่งมั่น กลั่นพลังสร้างสรรค์คุณค่า บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน พลังความร่วมมือเพื่อพลังงานที่ยั่งยืน
บางจาก up level ทุกไมล์ให้เร็วให้แรงกว่าใครให้ใจร้ายไปทุกวัน เปลี่ยนทุกคันให้แรงกว่าใคร 20 S Evo เท่านั้น ปล่อยให้โลกหมุนช้าไปไม่ต้องให้ใครตามทัน up level รถของเธอและฉันไม่แพ้ใคร up level รถให้แรงเร้าใจ บางจาก E20 S Evo
ยิ่งเก็บโลกก็ยิ่งได้ แค่โหลด สแกน เก็บที่แอป คุณช่วยเก็บเราช่วยปลูก ทุกต้นที่เก็บได้จะถูกปลูกจริง เพื่อเพิ่มการดูดซับก๊าซเรือนกระจกให้กับโลก คุณช่วยเก็บเราช่วยปลูก โหลดเลย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเลยนะคะ เข้าสู่รายการ Energy Time ค่ะ อยู่กับดิฉันดลดีชัยสมบัตินะคะวันนี้ก็มากับฝนอีกเช่นเคยนะคะ ช่วงนี้ฝนตกทุกวันเลย ก็หวังว่าทุกคนจะดูแลรักษาสุขภาพกันให้ดีนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยไข้หวัดใหญ่ก็กำลังระบาดหนักทีเดียวนะคะ ถ้าใครสามารถไปฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่กันได้ก่อนก็จะดีเลยนะคะ เพราะอย่างดิฉันเองเนี่ยก็ไม่ได้เป็นไข้หวัดใหญ่นะ แต่ว่าฝนตกทุกวันก็แพ้อากาศนะคะ วันนี้ก็เสียงอาจจะอู้ยี่ไปบ้างเล็กน้อยก็ต้องขออภัยไว้ก่อนล่วงหน้านะคะ วันนี้เราก็มีข่าวๆทางด้านพลังงานที่น่าสนใจมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมีตัวเลขสรุป การใช้น้ำมันเชื้อเพลิงในรอบ 8 เดือนของปี 2566 นะคะ ก็คือตั้งแต่เดือนมกราคมจนถึงสิงหาคมนะคะ เอามาฝากกันมาดูกันซิว่า 8 เดือนแล้วเนี่ยการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงเฉลี่ยในประเทศเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็คุณนันทิกาทางสุภานิชอธิบดีกรมธุรกิจพลังงานเนี่ยก็ออกมาเปิดเผยภาพรวมการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงนะคะเฉลี่ยรอบ 8 เดือนปีนี้นะคะก็บอกว่า มีการใช้เฉลี่ยรวมนะคะ 154.88 ล้านลิตรต่อวันนะคะนี่ก็ยังเพิ่มขึ้นนะคะเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนก็เพิ่มขึ้นไป 2.3% นะคะ ทีนี้เราลองมาดูเป็นรายกลุ่มกันบ้างดีกว่าว่าแต่ละกลุ่มเนี้ยมีการใช้มากน้อยแค่ไหน ไปที่กลุ่มน้ำมันเบนซินก่อนนะคะ กลุ่มน้ำมันเบนซินเนี่ยเฉลี่ยการใช้ก็อยู่ที่ 31.91 ล้านลิตรต่อวันก็เพิ่มขึ้นเหมือนกันนะคะจากช่วงเดียวกันของปีก่อน 5.5% มาดูแก๊สโซฮอล์95 นะคะ แก๊สโซฮอล์95 เนี่ยก็ใช้อยู่ที่ 18.10 ล้านลิตรต่อวันนะคะ ส่วน E20 นะคะก็มีการใช้เนี่ย 5.94 ล้านลิตรต่อวัน แก๊สโซฮอล์91 นะคะก็อยู่ที่ 6.83 ล้านลิตรต่อวันนะคะ ส่วน E85 เนี่ยอยู่ที่ 0.19 ล้านลิตรต่อวัน E85 นี่ก็ใช้ลงน้อยลงเรื่อยๆนะคะ ก็อีกหน่อยก็คาดว่าเนาะคาดว่าน่าจะมีการยกเลิกตัวนี้ออกไปนะคะ ส่วนน้ำมันเบนซินนะคะก็ใช้อยู่ที่ 0.47 ล้านลิตรต่อวันนะคะ ทีนี้มาดูกลุ่มน้ำมันดีเซลกันบ้างดีกว่า น้ำมันดีเซลค่อนข้างใช้เยอะนะคะ เฉลี่ยใช้อยู่ที่ 70 ล้านลิตรต่อวัน แต่ว่าลดลงนะคะ ใช้ลดลงจากช่วงเดียวกันของปีก่อนเนี่ยลดลงไป 3.9% นะคะ โดย B7 เนี่ยใช้มากที่สุดนะคะ เพราะว่า ตอนนี้เองเนี่ย B7 ก็อย่างที่เราทราบมีส่วนผสมของไบโอดีเซล B100 เนี่ย 7% นะคะ เราบ้านเราจะมี B7 B10 B20 แต่ว่าณตอนนี้เราเป็นสูตรเดียวกันหมดเลย ก็คือผสมเนี่ยในสัดส่วนไม่เกิน 7% นะคะงั้น B7 เนี่ยเยอะสุดใช้อยู่ที่ 64.30 ล้านลิตรต่อวันนะคะ ส่วนน้ำมันดีเซล หมุนเร็วธรรมดา และก็น้ำมันดีเซลหมุนเร็ว B20 นะคะ ดีเซลหมุนเร็วธรรมดาเนี่ยตอนนี้ก็ เป็น B10 นะคะเป็น B10 นะคะอย่างที่บอกใช้อยู่ที่ 0.90 ล้านลิตรต่อวันนะคะ ส่วน B20 เนี่ยใช้อยู่ที่ 0.15 ล้านลิตรต่อวันนะคะ ซึ่งตอนนี้เองน้ำมันดีเซลเนี่ยเราก็ทราบกันดีว่ารัฐบาลเนี่ยยังตรึงราคาขายปลีกน้ำมันดีเซลในประเทศเนี่ยให้ไม่เกิน 30 บาทต่อลิตรนะคะ ไปจนถึงสิ้นเดือนธันวาคมปีนี้เลยนะคะเราก็โดยใช้การลดภาษีน้ำมันการลดภาษีน้ำมันดีเซลนะคะภาษีสรรพสามิตเนี่ย 2.50 บาท ต่อลิตรนะคะลดลงไป แล้วก็ส่วนที่เหลือเนี่ยก็เอาเงินจากกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยเข้ามาชดเชยราคาทำให้ราคาดีเซลนะปัจจุบันเนี่ยไม่เกิน 30 บาทต่อลิตรนะคะ แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยเดี๋ยวถัดไปเนี่ยปลายปีเนี่ยมันก็จะเริ่มเข้าสู่ช่วงฤดูหนาวนะคะของแถบสหรัฐอเมริกาแล้วก็ยุโรปนะคะงั้นเป็นวัฏจักรนะว่าช่วงเข้าสู่ฤดูหนาวเนี่ยราคาน้ำมันราคา LPG เนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นนะคะในตลาดโลกนั้นจะต้องกลับมาจับตามองกันอีกรอบหนึ่งว่าราคาน้ำมันดีเซลในตลาดโลกเนี่ยจะเพิ่มขึ้นมากน้อยแค่ไหนแล้วก็จะส่งผลกระทบกับมาตรการที่เราตรึงราคาน้ำมันดีเซลไว้หรือเปล่านะคะ ทีนี้มาดูน้ำมัน อากาศยานเชิงพาณิชย์หรือว่า Jet A1 กันมั่งนะคะ Jet A1 ตอนนี้ก็ขายดีทีเดียวเพราะว่ามีสายการบินเนี่ยกลับมาเปิดการบินแบบเต็มรูปแบบเลยแล้วก็การท่องเที่ยวก็เริ่มที่จะเติบโตมากขึ้นนะคะทำให้การใช้เฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่ 13.30 ล้านลิตรต่อวันก็เพิ่มขึ้นจากช่วงเดียวกันของปีก่อนถึง 70% ทีเดียวเลยนะคะเพราะว่าการฟื้นตัวของภาคการท่องเที่ยวแล้วก็นักท่องเที่ยวเนี่ยกลับมาเดินทางทางอากาศยานเนี่ยมากขึ้นนะคะ ส่วนการใช้ LPG เนี่ยก็เฉลี่ยรวมทุกภาคส่วนนะคะอยู่ที่ 18.19 ล้านกิโลกรัมต่อวันก็ลดลงไป 0.6% นะคะก็ลดลงไปหน่อยหนึ่งนะคะ แต่ว่าในส่วนของภาคปิโตรเคมีเนี่ยก็การใช้ก็ลดลงมาเหมือนกันนะคะมาอยู่ที่ 8.24 ล้านกิโลกรัมต่อวัน ส่วนภาคครัวเรือนนะคะก็ลดลงมานะคะอยู่ที่ 5.70 ล้านกิโลกรัมต่อวัน ภาคอุตสาหกรรมการใช้ก็ลดลงนะอยู่ที่ 2 ล้านกิโลกรัมต่อวัน ในขณะที่ภาคขนส่งนะคะเพิ่มขึ้นนะคะเป็นภาคเดียวที่เพิ่มขึ้นในการใช้ LPG นะคะก็ใช้อยู่ที่ 2.25 ล้านกิโลกรัมต่อวันอันนี้เพิ่มขึ้นมาถึง 4.3% เลยนะคะก็เนื่องจากว่า ราคาขายปลีกน้ำมันกลุ่มเบนซินเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นนั้น รถขนส่งที่สามารถใช้ LPG ได้ก็หันกลับมาใช้ LPG เนี่ยมากขึ้นนะคะ ส่วนการใช้ก๊าซธรรมชาติสำหรับยานยนต์หรือว่า NGV นะคะก็เฉลี่ยอยู่ที่ 3.43 ล้านกิโลกรัมต่อวัน ก็เพิ่มขึ้นเหมือนกันนะคะจากช่วงเดียวกันปีก่อนเนี่ยประมาณสัก 1% นะคะเพราะว่ากิจกรรมทางเศรษฐกิจเนี่ยก็กลับมาดำเนินการตามปกติแล้วประกอบกับมาตรการบรรเทาผลกระทบจากราคาพลังงานนะคะแต่ว่าปตท.เองเนี่ยก็ยังอุดหนุนในส่วนของกลุ่มรถแท็กซี่แล้วก็กลุ่มรถโดยสารสาธารณะอยู่นะคะ เขาสนับสนุนมาตั้งแต่ 16 มิถุนายนจนถึงสิ้นปีนี้เลยนะคะก็ยังได้ใช้ราคาเดิมอยู่ในสำหรับในกลุ่มนี้นะคะ ส่วนการนำเข้าการส่งออกน้ำมันเชื้อเพลิงในรอบ 8 เดือนปีนี้นะคะ การนำเข้าน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยเฉลี่ยอยู่ที่ 1,42,520 บาร์เรลต่อวัน ก็นำเข้าเพิ่มขึ้นนะคะ 1.3% คิดเป็นมูลค่าการนำเข้ารวมเนี่ย 92,532 ล้านบาทต่อเดือนนะคะ นำเข้าสูงมากนะคะเกือบ 100,000 ล้านบาทต่อเดือนทีเดียวนะคะ ทีนี้ถ้ามาดูเป็นน้ำมันดิบกับน้ำมันสำเร็จรูปน้ำมันดิบเนี่ยนำเข้าซะเป็นส่วนใหญ่เลยนะคะนำเข้าอยู่ที่ 18,409 บาร์เรลต่อวัน ก็เพิ่มขึ้น 1% นะคะ มูลค่านำเข้าน้ำมันดิบรวมก็อยู่ที่ 87,481 ล้านบาทต่อเดือน เวลาเรานำเข้าน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยมันจะหนักอยู่ที่น้ำมันดิบ เพราะว่าบ้านเราเนี่ยผลิตน้ำมันดิบได้น้อยมากประมาณสัก 10% ไม่เกิน 10% นะคะของความต้องการใช้ทั้งหมดภายในประเทศนั้นที่เหลือเนี่ยเราต้องนำเข้ามาจากต่างประเทศหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นมูลค่าก็เลยค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ ส่วนการนำเข้าน้ำมันสำเร็จรูปก็มีเหมือนกันนะคะ เพราะว่ามันจะมีบางประเภทที่เราผลิตได้ไม่เพียงพอก็ต้องนำเข้ามาใช้ในประเทศนะคะ ก็จะอยู่ที่ 74,111 บาร์เรลต่อวันนะคะ ก็เพิ่มขึ้นเหมือนกัน 5.8% มูลค่านำเข้ารวมน้ำมันสำเร็จรูปเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณสัก 5,051 ล้านบาทต่อเดือนนะคะ ส่วนการส่งออกน้ำมันสำเร็จรูป 8 เดือนแรกนี่ก็จะลดลงไปหน่อยหนึ่งนะคะ โดยเรามีการส่งออกไปอยู่ที่ 164,378 บาร์เรลต่อวัน ลดลงไป 3% นะคะ คิดเป็นมูลค่าการส่งออกรวมก็ 16,500 ล้านบาทต่อเดือนนะคะ เราก็ได้เห็นตัวเลขภาพรวมของการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงเฉลี่ยในรอบ 8 เดือนแล้วนะคะ ก็ยังเพิ่มขึ้นนะ ก็เป็นการบ่งบอกว่าเศรษฐกิจของประเทศก็ดีขึ้นนะคะ คนก็กลับมาทำกิจกรรมทางเศรษฐกิจมากขึ้น มีการเดินทางท่องเที่ยวมากขึ้นนะคะ แต่ว่าก็ในเรื่องของการใช้น้ำมันเนี่ยเราอาจจะต้องยังประหยัดเหมือนเดิมนะคะ เพราะยังไงเนี่ยไม่ว่าน้ำมันจะถูกจะแพงเนี่ยเราก็ต้องจ่ายเงินค่าเติมน้ำมันอยู่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็มีทางเลือกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ในเรื่องของการเลือกใช้เชื้อเพลิงที่มีราคาถูกกว่า การเลือกใช้รถยนต์ไฟฟ้าหรือว่ารถ EV นั่นเองนะคะ ก็ตอนนี้อัตราเติบโตของรถ EV ก็สูงขึ้นเรื่อยๆแล้วนะคะ เดี๋ยวเดือนหน้ามาติดตามต่อว่าตัวเลขการภาพรวมของการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ เราไปดูเรื่องของ plant based กันบ้างดีกว่า ตอนนี้เป็นอาหารฮอตฮิตมากเลยสำหรับคนที่รักสุขภาพนะคะ โปรตีนจากพืชนะ แต่ทีนี้เนี่ยมันล้ำไปกว่านั้นอีกนะคะ เพราะว่าบริษัท NRPT จำกัดเนี่ยเขาได้ร่วมกับบริษัท Ion Energy จำกัดนะคะ เขาก็เดินเครื่องนะกำลังการผลิตโปรตีนจากพืชหรือ plant based เนี่ย แต่ว่าไม่ใช่ผลิตธรรมดานะ ผลิตด้วยพลังงานโซล่านะคะ ขนาดติดตั้งก็ 389.61 กิกะวัตต์ชั่วโมงนะคะ ซึ่งอันเนี้ยผ่านการทดสอบระบบมาแล้วเนี่ย 3 เดือนนะคะ สามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้ถึง 800 กิกะวัตต์ชั่วโมงต่อวันทีเดียวนะคะ ก็ถือว่า เป็นการสร้างความยั่งยืนนะด้วยการผลิตด้วยพลังงานสะอาด ซึ่งอันนี้มันจะช่วยลดการปลดปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยได้ถึง 27 ตันต่อเดือนทีเดียว แล้วก็ลดต้นทุนค่าไฟฟ้าได้ถึง 30% เลย มันก็จะทำให้สร้างความได้เปรียบในเรื่องของการควบคุมต้นทุนการผลิตนะคะ แล้วก็ช่วยให้ผู้บริโภคเนี่ยสามารถที่จะเข้าถึงอาหารโปรตีนทางเลือกจากพืชด้วยราคาที่เข้าถึงแล้วก็ตอบโจทย์คนรักสุขภาพแล้วก็สิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ ลดทั้งโลกร้อนแล้วก็สุขภาพดีด้วยนะคะ ตอนนี้ก็มีโรงงานหลายๆแห่งนะที่หันมาใช้โซลาร์เซลล์นะคะบนหลังคาโรงงานเนี่ย มากๆเลยก็ทำให้ลดต้นทุนค่าไฟฟ้าไปได้เยอะแยะมากมายเลยนะคะ ทีนี้เรามาดูไอ้ตัวโรงงาน Plant-Based Thailand ของ NRPT กันสักนิดหนึ่งนะคะ คุณบุรณินทร์รัตนสมบัติประธานเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการกลุ่มธุรกิจและโครงสร้างพื้นฐานบริษัทปตท.จำกัดมหาชนและประธานกรรมการของบริษัท Innobic Asia จำกัดบอกว่าไอ้ตัวโรงงาน Plant-Based เนี่ย เป็นโรงงานผลิตอาหารโปรตีนจากพืชครบวงจรนะคะที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกเลยนะ มีกำลังการผลิตสูงสุดเนี่ยถึง 25,000 ตันต่อปีทีเดียวเลยนะคะแล้วก็จะเริ่มเปิดดำเนินการระยะแรกเนี่ยไตรมาส 4 ปีนี้นะคะด้วยกำลังการผลิตเนี่ย 3,000 ตันต่อปี แล้ว ไอ้ตัวสายการผลิตของโรงงานเนี่ยมันถูกออกแบบเป็นแบบ กึ่งอัตโนมัตินะเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตนะแล้วขณะเดียวกันเนี่ยก็ยังมุ่งเน้นในเรื่องของ ESG นะคะก็คือ environmental นะคะ social แล้วก็ governance นะคะด้วยการใช้พลังงานแสงอาทิตย์ในกระบวนการผลิตเนี่ยดังนั้นนอกจากจะช่วยลดปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจกของโรงงานแล้วเนี่ยมันยังช่วยลดภาระค่าไฟได้มากถึง 30% ต่อเดือนทีเดียวนะคะมันก็จะทำให้การบริหารจัดการต้นทุนพลังงานของบริษัทเนี่ยสามารถแข่งขันได้นะแล้วก็ได้รับการยอมรับจากลูกค้าทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศเลย นะคะแล้วความร่วมมือครั้งนี้เนี่ยมันก็เป็นการสร้างความเปลี่ยนแปลงตั้งแต่กระบวนการผลิตนะที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะคะแล้วก็ยังเป็นทางเลือกในการที่จะให้ผู้บริโภคเนี่ยที่ต้องการดูแลนะด้านโภชนาการเนี่ยได้เข้าถึงนะผลิตภัณฑ์สุขภาพด้วยได้ง่ายด้วยนะคะ ทีนี้เรามา ปิดท้ายกันนะคะอีกหนึ่งข่าวนะคะไปกันที่ บริษัท บีกริมพาวเวอร์จำกัดมหาชนว่าบีกริมนะคะเขาก็ออกมาเปิดเผยนะคะบอกว่าโครงการโรงไฟฟ้าพลังงานความร้อนร่วมของบริษัทบีกริมพาวเวอร์อ่างทอง2จำกัดนะคะซึ่งเป็นบริษัทย่อยของบีกริมเนี่ยที่ถือหุ้นอยู่ 70% เนี่ยก็ได้เปิดดำเนินการเชิงพาณิชย์หรือว่า COD โครงการโรงไฟฟ้าพลังงานความร้อนร่วมอ่างทอง2กำลังการผลิต140เมกะวัตต์แล้วนะคะ โดยขายไฟฟ้าให้กับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือว่ากฟผ.เนี่ยตั้งแต่วันที่1ตุลาคมที่ผ่านมานะคะ แล้วก็ที่จะ เตรียมที่จะ COD นะคะโครงการโรงไฟฟ้าพลังงานความร้อนร่วมอ่างทอง3อีก1โรงนะ อันนี้กำลังการผลิต140เมกะวัตต์นะคะอันนี้เดี๋ยวจะ COD เดือนธันวาคมปีนี้แหละนะคะ ซึ่งคุณฮาราลิงประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ บีกริมพาวเวอร์เนี่ยก็บอกว่า คือตัวโครงการโรงไฟฟ้าพลังงานความร้อนร่วมอ่างทอง2แล้วก็อ่างทอง3เนี่ยก็ตั้งอยู่ในนิคมอุตสาหกรรม S อ่างทองนะคะอำเภอไชโยจังหวัดอ่างทองก็ ใช้ก๊าซธรรมชาติเนี่ยเป็นเชื้อเพลิงนะคะแล้วก็ มีสัญญาซื้อขายไฟฟ้ารวมเนี่ย180เมกะวัตต์นะกับกฟผ.เป็นระยะเวลา25ปีนะคะ ก็ อันเนี้ยจะสร้างกระแสเงินสดที่มั่นคงให้กับทางบีกิมไปเนี่ยถึง25ปีข้างหน้าเลยนะคะ แล้วตอนนี้เองเนี่ยบีกิมเนี่ยเขาก็บอกว่าทิศทางการขยายการลงทุนโรงไฟฟ้าในอนาคตของเขาเนี่ยก็จะมุ่งขยายในเรื่องของพลังงานหมุนเวียนเนี่ยเป็นหลักเลยเพราะว่าเขามียุทธศาสตร์นะคะ Green Left Global and Green นะคะที่จะพัฒนาโรงไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียนมากขึ้นทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศเลย แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยเขามีโครงการที่อยู่ระหว่างการก่อสร้างแล้วก็พัฒนาโครงการในหลายประเทศเลยนะคะอย่างเช่น เกาหลีใต้นะญี่ปุ่น เวียดนามฟิลิปปินส์นะคะมาเลเซียนะแล้วก็มีที่ยุโรปด้วยนะคะ รวมถึงประเทศไทยด้วยนะคะเขาก็มีเป้าหมายนะที่จะเพิ่มสัดส่วนพลังงานหมุนเวียนเนี่ยให้ได้มากกว่า 50% นะคะภายในปี 2573 นะคะ แล้วก็บีกิมเองเนี่ยก็ยังเดินหน้าในการที่จะปรับปรุงประสิทธิภาพโรงไฟฟ้านะด้วยการนำเทคโนโลยีการผลิตใหม่ๆเนี่ยมาใช้ในกระบวนการผลิตไฟฟ้าเพื่อที่จะลดอัตราการใช้เชื้อเพลิงในการผลิตไฟฟ้านะคะแล้วก็เดินหน้าจัดหาพลังงานเนี่ยให้กับภาคอุตสาหกรรมด้วยนะคะเขาก็ให้บริการพลังงานเนี่ยแก่ครบวงจรเลยแก่ลูกค้านะคะแล้วก็ยังเป็นการ ตอบโจทย์นะในเรื่องของ ความยั่งยืนนะคะทั้งบริษัทเองแล้วก็ของประเทศด้วยนะคะ ซึ่งนั่นก็เป็นเรื่องราวดีๆนะคะที่เรานำมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องพลังงานในวันนี้นะคะก็ท้ายนี้อย่าลืมนะคะติดตาม Energy Time แล้วก็ Thai News ขีดออนไลน์นะคะได้ในหลายๆช่องทางเลยนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะไม่ว่าจะเป็น www.energytimeonline.com www.thainews-online.com นะคะแล้วก็ YouTube Channel Energy Time Online นะคะFacebook Fanpage Instagram Twitter Podcast แล้วก็ TikTok ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ลาทุกท่านไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ยิ่งเก็บโลกก็ยิ่งได้ แค่โหลด สแกน เก็บที่แอป คุณช่วยเก็บเราช่วยปลูก ทุกต้นที่เก็บได้จะถูกปลูกจริง เพื่อเพิ่มการดูดซับก๊าซเรือนกระจกให้กับโลก คุณช่วยเก็บเราช่วยปลูก โหลดเลย
บางจาก up level ทุกไมล์ให้เร็วให้แรงกว่าใครให้ใจร้ายไปทุกวัน เปลี่ยนทุกคันให้แรงกว่าใคร 20 S Evo เท่านั้น ปล่อยให้โลกหมุนช้าไปไม่ต้องให้ใครตามทัน up level รถของเธอและฉันไม่แพ้ใคร up level รถให้แรงเร้าใจ บางจาก E20 S Evo
รายการ Energy Time เรื่องพลังงานต้องรู้ สนับสนุนโดย บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน บริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชน มั่นคงด้วยคนที่มุ่งมั่น กลั่นพลังสร้างสรรค์คุณค่า บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน พลังความร่วมมือเพื่อพลังงานที่ยั่งยืน